คลิปนี้จะเฉลยว่าพระผงสุพรรณองค์นี้เก๊หรือแท้ รูปนี้เป็นรูปก่อนการล้างด้วยน้ำอุ่น เป็นพระสภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว สภาพพระก่อนล้าง หลังจากล้างด้วยน้ำอุ่น พระองค์เดียวกัน เปรียบเทียบระหว่างก่อนล้างกับหลังล้างด้วยน้ำอุ่น ซ้ายมือคือรูปก่อนล้าง ขวามือคือหลังล้าง ล้างเสร็จใช้มีดขูดดู แข็งมาก หลังจากขูดแล้วเห็นเนื้อในลักษณะจะคล้ายกับปูนยาแนว ซึ่งไม่น่าจะใช่พระที่ผ่านการลงกรุมาสี่ถึงหกร้อยปี พระแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปในราคา สามร้อย ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท แบบนี้ใช่เนื้อของพระแท้ ผงสุพรรณแท้จริงหรือเปล่า ซ้ายมือเป็นพระเก๊ที่ขัดด้วยกระดาษทราย ขวามือคือพระที่เราใช้มีดขูด